A luxury condominium for urban living.
สำหรับมิวเรื่องดีไซน์เป็นเรื่องที่มิวให้ความสนใจเป็นพิเศษค่ะ มิวชอบงานที่มีเอกลักษณ์ การออกแบบที่มีเส้นสาย pattern เป็นองค์ประกอบ รวมถึงการเลือกใช้สีสันด้วย รวมกันแล้วออกมาได้ถูกใจคนรักดีไซน์อย่างมิวค่ะ นอกจากดีไซน์แล้วนะคะ ฟังก์ชันก็สำคัญค่ะ การออกแบบที่ทำให้ดีไซน์และฟังก์ชันไปด้วยกันได้ดี ถือว่าลงตัวที่สุดค่ะ ธรรมชาตินี่ขาดไม่ได้จริงๆค่ะ ยิ่งใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ แค่เห็นร่มเงาต้นไม้ก็มีความสุขแล้วค่ะ การพักผ่อนที่ชอบนะคะ มีทั้งว่ายน้ำฟิตเนส ออนเซ็นก็ชอบนะคะ อ่านหนังสือก็เป็นการพักผ่อนของมิวเหมือนกันค่ะ
MetroLuxe เกษตร ทำเลที่เหนือกว่าใครในทุกด้าน ติดถนนใหญ่ ใกล้สถานีรถไฟฟ้าและมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ MetroLuxe เกษตร คอนโดหรูสำหรับคนที่หลงใหลในสิ่งพิเศษ